เกมรักทรยศจัดงานเลี้ยงปิดกล้องแพทริเซียร่วมงานแต่ชุดทำหลุดโฟกัส จัดงานเลี้ยงฉลองปิดกล้องและฉลองเรตติ้งปังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับละครเรื่องดังของช่อง 3 อย่างเกมรักทรยศ บรรยากาศภายในงานชื่นมื่นผู้บริหารนักแสดงแขกผู้มีเกียรติและทีมงาน ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งดูละครสดๆพร้อมกันสุดอบอุ่น และหนึ่งในนักแสดงคนสำคัญที่ขาดไม่ได้คือแพทริเวียที่ควงคุณสามีมาด้วย แต่ดูเหมือนว่าชุดแม่แพทมันจะเซฟสู้ซ่าสุดๆเพราะใส่เป็นสายเดี่ยวลายเสือ แต่ยังดีที่มีผ้าคลุมปิดบังความเซฟแม่เอาไว้